สอบถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะคะ เรื่องของการลงทุนในทองคำช่วงนี้ ในช่วงที่หลายคนลุ้นนะคะ ว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนั้นจะขึ้นหรือเปล่า ราคาทองนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะวันนี้ตรวจสอบกับคุณสรรพกันต์
อืม ค่ะ
ปัทมบริสุทธิ์ ผู้จัดการฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures อยู่ในสายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสรรพกันคะ เราประเมินทิศทางทองคำยังไงดีคะ
ค่ะ
หลังจากที่วันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่ราคาทองคำเนี่ยยังคงปรับตัวลงมาค่ะ
การปรับตัวลงของทองคำนะครับ ถ้าทางเทคนิคก็ถือว่าสร้างกรอบที่กว้างขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสที่จะปรับขึ้นไปทนทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าการปรับลงตรงนี้เนี่ยถ้ายังไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ก็ยังถือว่าเป็นการพักตัวในกรอบขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดตรงนี้ลงไปเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดรูป double top ทางเทคนิคได้นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลงไปถึง
โอ้ ค่ะ
หรือต่ำกว่าที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญอีกครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าสามารถดีดกลับได้ในคืนนี้เนี่ยโดยไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญ โดยคาดว่าตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้ที่จะออกมาช่วงประมาณสามทุ่มตรงเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ support ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าเป็นตัว
ค่ะ
support แค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง โดยโดยเราคาดหวังว่าตัวดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตในเขตริชมอนด์เนี่ยจะออกมาได้ไม่ดีเท่าที่คาดนะครับ เพราะว่าอย่าง
อืม
เดือนที่แล้วเนี่ยคาดไว้ที่ออกมาที่ สิบสี่ จุด แต่ว่าเดือนนี้เขาคาดกันว่าอยู่ที่ประมาณ เก้า จุด ถ้าหากออกมาต่ำกว่า
ค่ะ
ห้า จุดลงมาหรือว่าติดลบได้ยิ่งดีเลยนะครับ ก็จะทำให้ราคาทองคำดีดกลับขึ้นไปได้นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เรียนให้ทราบคือจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง เพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้ ประมาณเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนของคืนวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการปาฐกถาของเจเน็ตเยลเลนประธานเฟดนะครับ
อ๋อ
ที่จะออกมา พูดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหาก เขาได้ตอกย้ำความคิดเห็นของประธาน เฟดหลายๆสาขาที่ออกมาเน้นย้ำว่าควรจะขึ้นดอกเบี้ยได้แล้ว ก็จะส่งผลลบต่อราคาทองคำแต่หากไม่ได้พูดอะไรขึ้นมาก็ยังคาดว่ายังอยู่ในความอึมครึมต่อไปนะครับ โดยราคาทองคำอาจจะ
ค่ะ
ในระยะ หนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้ก็อาจจะแกว่งไซด์เวย์ถ้าหากเจเน็ตเยเลนไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยนะครับ
ค่ะคงจะต้องกลับมาตั้งสติกันสักนิดนึงค่ะถามความเห็นคุณสรรพกันดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรเข้ามากระทบบ้างการที่ประธานเฟดหลายๆสาขาออกมาบอกว่าฮึ่มๆจะขึ้นเนี่ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าวันศุกร์นี้เนี่ยคุณเจเน็ตบอกว่าเออมันอาจจะเฉยๆคือคำแถลงอาจจะไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมากเราต้องพิจารณาน้ำหนักอะไรมากกว่ากันคะรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาด้วยค่ะตอนนี้นักลงทุนควรจะควรจะตั้งสติหรือว่าดูปัจจัยพื้นฐานอะไรกันบ้างคะ
ก็คือปัจจัยพื้นฐานที่จะส่งผลกระทบต่อการต่อราคาทองคำหรือว่าก็คือ
ค่ะ
dollar index นะครับ ก็คือถ้าหากดอลลาร์แข็งเนี่ยส่งผลลบต่อราคาทองคำแต่ถ้าหากดอลลาร์อ่อนก็จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความความสอดคล้องที่ต่อเนื่องกันนะครับ แต่ว่าทีนี้ดอลลาร์เนี่ยจะแข็งหรือจะอ่อนเนี่ยโดยมากจะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจสหรัฐเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเป็นหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่ทั้ง นะครับในหลายภาคส่วนของเศรษฐกิจก็ที่ประธานเฟดหรือว่าคณะกรรมการของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ออกมาเน้นย้ำหลายๆครั้งเขาก็จะดูตลาดแรงงานซึ่งอันนี้รอดตัวแน่นอนนะครับเพราะว่ากระเตื้องขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดีอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับตั้งแต่หลังซับไพรม์เป็นต้นมาแต่ว่าส่วนที่จะต้องดูต่อไปเนี่ยภาคอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอาจจะมี
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
drop ลงบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคส่วนภาคการผลิตเนี่ยอันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เน้นย้ำไปในช่วงแรกว่าถ้าหากดัชนีของเขตริชมอนด์ในคืนนี้ออกมาแย่นะครับซึ่งถ้า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากเทียบกับตัวดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสองตัวเนี่ย ถือว่าไม่ดีเลยนะครับกลับมาในกระท่อนกระแท่นขึ้นขึ้นลงลงอีกแล้วแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถือว่าถ้าหากดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตโดยรวมของสหรัฐเนี่ยไม่โอเคแล้วก็ยังมีก็จะส่งผลต่อภาพเศรษฐกิจอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้
ค่ะ อืม
ตัวกลุ่มของประธานเฟดหลายๆคนเนี่ยอาจจะ ส่งเสียงอ่อนลงได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าหากการผลิตไม่ได้ดีเนี่ย ก็จะส่งผลถึงอัตราเงินเฟ้อที่เฟดคาด ต้องการเป้าหมายไว้ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะถึงได้ช้าลงนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราประเมินกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่ทิศทางราคาทองคำแนวโน้มน่าจะยังคงเป็นขาลงแบบนี้ยังไงดีคะ
เอ่ออย่างที่เรียนให้ทราบช่วงต้นก็คือราคาทองคำเป็นขาลงในช่วง กรอบของ sideway up นะครับก็คือเป็นการปรับฐานของขาขึ้นเท่านั้นเองถ้าหากไม่หลุด
ค่ะ อืม
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยเราสามารถเล่น trading เอ่อ trading long ขึ้นไปได้นะครับโดยอาศัยแรงดีดกลับของของการที่ยังยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่า ตัวประธานเฟดแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องซาวเสียงว่าเสียงส่วนมากเนี่ยให้ปรับขึ้นหรือว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ แต่ว่าการการที่บันทึกการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยืนยันแนวโน้มว่าหลายๆคนค่อนข้าง confirm ว่าถ้าหากมีตัวเลขอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นมีมีการขยายตัวเศรษฐกิจที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงไตรมาสสองเนี่ยก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เลยนะครับเพราะว่าส่วนนี้ก็คือทำให้ตลาดค่อนข้างจะ ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าปรับเหมือนปรับมุมมองตลาดใหม่เลยว่าจากที่จะน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในช่วงใกล้ๆสิ้นปีกลายเป็นว่าเอ๊ะไตรมาสสองก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวมุมมองของตลาดทั้งหมดเนี่ยปรับถูกเปลี่ยนไปเลยก็คือมีโอกาสที่จะมองว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในช่วงไตรมาสสองถึงสามแต่ทีนี้เนี่ย การแนวโน้มของราคาทองคำเนี่ยน่ามีแนวโน้มที่จะทรงตัวต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาสสามเลยเพราะว่า
ค่ะ
ก็จะมีบางส่วนที่มองว่าไตรมาสสองเฟดยังไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้เพราะว่าถ้าถ้าตามบันทึกการประชุมเขาบอกว่าจะต้องรอดูตัวเลขในไตรมาสสองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหาก
ค่ะ
หลายๆหลายๆท่านใน เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยต้องการดูภาพรวมทั้งหมดของไตรมาสสองแทนที่จะเป็นตัวเลขบางตัวที่ทยอยออกมาในช่วงไตรมาสสองเนี่ยก็หมายความว่าจะต้องรอจนถึงไตรมาสสามเพื่อให้เห็นภาพรวมของไตรมาสสองให้ครอบคลุมนะครับ
ค่ะวันนี้ชัดเจนค่ะ
ค่ะโอ้โฮ ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สรุปแล้วนะคะเราก็คงจะต้องเฝ้ารอดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐต่อไปนะคะเพราะว่ามันไปมีผลต่อการตัดสินใจว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินดอลลาร์แข็งเงินดอลลาร์แข็งเกิดอะไรขึ้นทองลง
อืม
และแถมนะคะตลาดหุ้นทั่วโลกอาจจะปรับตัวลดลงด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะสำหรับช่วงนี้